มาเลย อันนี้คืออะไรอะ
หมูผัด หมูผัด
เรียกว่า
บูโกกิ
ถูกต้องเอาไปต่อเลยฮะไปต่อเลย
ข้าวผัดกิมจิ
ถูกต้องฮะโอ้ยไวมากไวมากต่อมาฮะ
หมูสามชั้นย่าง
ถูกต้องโอ้ยง่ายมากง่ายมากต่อมาฮะ
เออปลาหมึกผัดซอสเผ็ด
ถูกต้องเฮ้ยทำไมรู้วะทำไมรู้หมดเลยอะ
ไส้กรอกเลือด ไส้กรอกเลือดอ่ะ จุด ซุนแฮ แย่
แดแดแด
ซุนแด อ๋อ
ถูกต้องเอาไปต่อเลยฮะ
โตะซุปกิมจิ
ถูกต้องฮะอันนี้ซุปเหมือนกันซุปอะไร
อะ ซุปเต้าหู้เหรอคะซุปเต้าเจี้ยว
เออซุปเต้าเจี้ยวถูกต้องถูกต้องนะครับ
เต้าเจี้ยวอ๋อ จับ เออจาจำยอน
ถูกต้องซอสดำอันนี้อะไรอะไรอ่ะ
จับปง
ไม่ใช่จับปูไม่ใช่จับปูข้ามได้นะข้ามได้
จับ จับปง
ให้ลองให้ลองอีกทีหนึ่ง
จับผม
ไม่ใช่จับไม่ใช่จับ
อ้าวค่ะ
โอเคข้าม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 อันนี้อะไร
ไส้ย่าง
ไส้ย่างถูกต้องถูกต้องเอาไปต่อเลยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายที่เรากินบ่อยๆอ่ะ
อะไรกิมจิอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะถูกต้องมาเร็วเร็วเร็ว
ทาไคเมะ ทาคาวพี่
ถูกต้องทักเข่าพี่ทักเข่าพี่อันนี้ฮะ
ทาคาวพี่ รามยอน
รามยอน
ต๊อกบกกี
ต๊อกบกกี
ตุกบุกคาราเกะเหรอคะ ไก่ทอด
อันนี้เป็นไก่ทอด
ไก่ทอด ไก่ทอด ไก่เผ็ด
ไก่ทอดซอสอ่าใช่
ไก่ทอดซอสเกาหลี
ถูกต้องหุยเร็วมากเลยอ่ะ
เย้
กี่นาทีเองเราทำไปกี่คะแนนหนึ่งนาทีทำไปได้ประมาณสิบ สิบสี่คำสิบสองคำเพราะฉะนั้น
เก่งมา
รอบอ้าวอย่างนี้ก็ไม่โดนลงโทษสิ
ก